ดรีม แฟนเสือ เสฏกานต์ ลูกชายเสก โลโซ เปิดวาร์ปพร้อมส่องความสวย โลกกำลังมุ้งมิ้งเป็นสีชมพูสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับเสือ เสฏกานต์ ลูกชายคนโตของร็อกเกอร์ระดับตำนาน เสก โลโซ และกานต์ วิภากร หลังเปิดตัวมีแฟนแล้ว โดยก่อนหน้านี้มีภาพของสาวสวยถ่ายรูปคู่แบบแนบชิดกับน้องเสือ พร้อมยกเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณพ่อ ซึ่งใครๆต่างก็จับจ้องว่าเธอคนนี้จะเป็นว่าที่ลูกสะใภ้เสก โลโซอย่างแน่นอน แต่ล่าสุดในอินสตาแกรมของเสก โลโซ Official ก็มีการโพสต์ข้อความฉะเดือดว่าแฟนสาวของเสือ เสฏกานต์นั้นขโมยเงิน 20 ล้าน ซึ่งทางด้านแฟนสาวของเสือก็ได้เคลื่อนไหวเช่นกัน โดยโพสต์ข้อความตอบโต้สตอรี่อินสตาแกรมว่าสิ่งที่บุคคลที่ 3 ได้กล่าวหาไม่เป็นความจริง จากประเด็นร้อนนี้ก็เชื่อว่าหลายคนคงจะอยากทราบว่าสาวสวยคนนี้เป็นใคร วันนี้เราก็ไม่พลาดที่จะพามาเปิดวาร์ปแฟนเสือ เสฏกานต์ ลูกชายเสก โลโซ พร้อมส่องความน่ารักกันชัดๆเลยล่ะค่ะ สำหรับแฟนสาวของเสือ เสฏกานต์นั้นมีนามว่าดรีม เป็นสาวสวยนอกวงการบันเทิงเกิดวันที่ 28 สิงหาคม พ.ศ. 2539 ซึ่งปัจจุบันอายุ 25 ปี ซึ่งทั้งคู่นั้นเพิ่งจะฉลองครบรอบ 8 เดือนไปหมาดๆ โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้เคยเคลื่อนไหวถึงกันและกันไปแล้วเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคม ด้วยภาพคู่สุดคิ้วกับแคปชั่น Just the two of us 29 เดือน 5 2021 ซึ่งหนุ่มเสือนั้นก็ได้ตอบกลับสั้นๆ แต่หวานสุดๆว่ารัก ตามมาด้วยเซตภาพวันฮาโลวีนที่แต่งตัวคู่กัน แม้ประวัติของสาวดรีมจะไม่เป็นที่เปิดเผยมากนัก แต่หากไปส่องในอินสตาแกรมของเธอจะพบว่าเธอมีไลฟ์สไตล์ที่หรูหราและน่าสนใจไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวแนวหวานปนแซบแอบเซ็กซี่เบาๆ และยังชื่นชอบการสะสมนาฬิกาแบรนด์ดังอีกด้วย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ